ตอนนี้ คุณทวดสี่ห้าหกไปแล้วครับ อ่ะพี่อันมองกล้องหน่อย แหมพี่เรานี่รู้งานจังเลย เรามาฟังเสียงที่พี่ตอนที่พี่อันชักหวีดกันนะครับ เปิด ไปแล้วครับพี่อัน เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ตอนที่ พี่อันทำขบวนมาฝั่งนี้แล้วนะครับ
ประสบความสำเร็จในที่สุด และแล้ววันเวลาแห่งความทุกข์ทรมาน
ตอนนี้นะครับ
ของเหล่าเชลยศึกก็ได้สิ้นสุดลง
ถึงเวลาคิวของรถจักรไอน้ำสี่ห้าหกหนึ่งเจ็ด
เมื่อทางรถไฟสายมรณะ
หมายเลขเจ็ดหนึ่งห้า
ได้สร้างเสร็จลง
ที่จะวิ่งข้ามสะพานข้ามแม่น้ำแควมาฝั่งนี้แล้วครับ
ใช้เวลาในการสร้างเพียงหนึ่งปีสี่เดือน กองทัพญี่ปุ่น ได้ทำพิธีเปิดทางรถไฟสายนี้อย่างเป็นทางการ พร้อมกับการเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปด้สิบหก
ได้เวลามาแล ว เจ็ดหนึ่งห้า ทำโดยทำขบวนโดยผขลอั๋นนะครับ พี่อั๋นก็ กำลังค่อยๆขยับรถมา ฝั่งนี้เรื่อยๆครับ ตอนนี้มาถึงกลางสะพานแล้วครับ ตอนนี้มาถึงแล้วครับ
นับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองได้เริ่มต้นขึ้น สัมพันธภาพและมิตรภาพระหว่างทหารญี่ปุ่นกับชาวกาญจนบุรี เป็นการอยู่ร่วมกันในภาวะสงคราม ที่มีความหวาดระแวงกัน ยังคงต้องพึ่งพาอาศัยกัน โดยชาวบ้านต่างหวังที่จะมีรายได้ จากการค้าขายกับทหารญี่ปุ่น ส่วนทหารญี่ปุ่น ก็ต้องการเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็น